สวยมากถ้าด่านนี้เจอตัวเดินก็ชิวๆอ่ะ มันจริงดิ
กลัวมันไม่ใช่ตัวเดิม
เราอยู่ห้องน้ำอ่ะ3 คนเลย ถ้าเจอหย่อยก็ตาย3ตัวอะไรอ่ะเปิดตู้เกียร์เหรอ
รีเคียงรีเคียง
เราวิ่งเลย
ลงไปแล้ว
เราไม่รอ เรายืนหน้าไม้ด้วย สวยมากอย่างนี้ต้องหาเครื่องไหมอย่างนี้ก็ชิวๆเลยสิ ประตูนี้มี
ก็ตัวเดินบิง
เลื่อนดินมาร์กจุกไม่ได้ก็เล่นใหม่ไปอ่ะ อุ้ยเราปั่นตรงนี้เอาทีมันน่ากลัวว่ะ มาเจ้าเราทีม ว้าตีไม่โดน <laughs> จิกู
ธานาโบโลเคียสมีเดียสมาโด
นี่เรากวักมือเรียกด้วย
ลุงก็บูลลี่เขาเกิน
ก็มาก็ให้มา ผมก็วนของผม นี่มันเดินลอยดีนะเนี่ย เขาจะเปิด skill แล้วนะ
แล้วก็พับ
อ๋อเจอแล้ว
ใส่หน้ามัน
อุ้ยไม่ได้ โอ้ มันจิ้มแล้ว เล่นไม้ไป 2,000 น่าจะวนก่อนวะ มีธานาซาโบโลเคียซาโบโลโค ซาโบโลคา
บอลแคกจกแคก
เออ <laughs> ไอ้มาร์คเราปั่นแตกไม่ใช่เราฮิวแตก โอ้ ไม่มีหัวหมูนะ สายจิ้ม สายจิ้มแล้วทิ้ง
โอ้ฆาตกรหลายใจ
มันมาเราอีกแล
ฆาตกร้
วมันแวะไง
ตี
แล้วก่อนเขาสายแวะ เรายืนหน้าไม้แค่นั้นแหละ จะตัวไหนก็ช่าง เฮ้ยเพื่อนมันอันนี้วะ เฮ้ยเพื่อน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 หลายไม้แล้วหลายไม้แล้วเริ่มหลายไม้แล้ว
เขาไปแกะอะไรอยู่ข้างหลัง มาปาน อ๋อไม่ใช่พร้อมนี่หว่า ไอ้เจ็บ
<laughs>
เย้ไอ้เจ็บ ไอ้เจ็บเอาบูนลูกเองมาไอ้เจ็บ
จริงเหรอโอ้โหสามบูนเลยว่ะ แขวนแขวนแขวน เสาขาวปะ
ไม่มี
โอ้น่าจะมือใหม่ เราช่วยได้เราช่วยได้ แป๊บแป๊บแป๊บ อยู่แถวนี้ พังเครื่องพังเครื่อง กลับไปกลับไป ช่วยแล้ว กลับมากลับมาส่งนี้ได้กลับมา เขาไม่เอาเราเลย เราปั่นห้องน้ำแล้วกันถ้าฆาตกรไม่ไล่ มาร์กเล่นเล่นอะไรดีปะหลุมเทคปะ <laughs> ท่อเทคท่อเทค น่าจะได้นะตัวเนี้ยน่าจะเล่นไม่เป็น เอา
เพื่อนหายเจ็บมันจิ้มเข็มเหรอ
ใช่ครับจิ้มเข็มเลย กดไม่โดน300อ่ะ อีกเครื่องอยู่ไหนอ่ะอีกสองเครื่องอ๋อไอ้มาร์กตรงนี้มีเครื่อง อยากเห็นฆาตกรชักปลักอ่ะ ไม่ถ้า จะใส่อดอนแดงน่าจะโหดนะนั่นนะ เป็นคือเขาไม่ค่อยไม่ใส่มา ตีเลยไม่ใช้ skill แล้ว
ก็ตีเลย
ก็ไม่ไหวแล้วฆาตกรบอก skill แล้วปะ นี่มา ไปจิ้มเจฟต่อแล้วก็มาจิ้มมาร์ค
เดี๋ยวให้มาจิ้มเอาในตู้เด้อ
ได้ มันจะสเต็ปตัวเหรอ
ไม่สเต็ปหน้าไม้
<laughs> skill ไม่โดนใครเลยอ่ะ ตัวเดินมาเล่นยากจริงด่านนี้ ถ้าพวกเนิร์ดไบลินน่าจะโหด มา วิ่งมาจริง
เดี๋ยวไปปั่นเครื่องพับต่อ
<laughs> ตีพลาด <laughs> โดนไปก่อนนิดนึงมาร์คสเต็ปตู้ได้สเต็ปตู้ได้ตัวเนี้ย เล่นไม่เป็นเขาเล่นไม่เป็นเขาเล่นไม่เป็น เขาเล่นไม่เป็นเขาเล่นไม่เป็นผมก็วนของผม วนของผม อุ้ย
พับเลย
พับเลย วายครับ วน339ตะ พับเลย อะไรอ่ะ <laughs> อะดรีนาลีนทรึงทรึง ปืด อยู่ก่อนแล้วกัน โอ้เสียดายอะเจ็บอยู่มันอยู่ไม่สุด อยู่ไหนอะอยู่บนเหรอ
อยู่บน
เอ๊ะ ออกได้ ผมมาหน้าประตูแล้ว อ๋อมาผิดฝั่งวะแย่ละ
เปิดไหม
แย่แย่ละ เร็วเร็วเพื่อน
มาเดี๋ยวฮิว
เร็วเพื่อน
มาเดี๋ยวฮิว
เออ ไปครับ มาแล้วทีม เอาเลย เอ้ยคุณไปเทคใส่เขา
คุณไปมั่วซั่วอะไรใส่เขานั่น นี่
นี่ไงล่ะ
ผมก็ดักพับของผม
โป๊ะอะไร อะไรอะเซียวฟูเฉินเหรอ อุ้ย perk ดีอยู่ แต่มันเล่นยากเดี๋ยวนี้